ทีนี้ก็มาถึงคำว่าการหยั่งลงสู่นิพพาน คำกล่าวนี้เป็นภาพพจน์ คือพูดเพื่อให้ฟังง่าย จึงได้พูดว่ายังลงสู่นิพพานคล้ายๆกับว่าอยู่ที่ต่ำ แล้วก็จะต้องยังลงไป โดยที่แท้ไม่ได้เป็นเรื่องที่อยู่ที่ต่ำ แต่ความหมายของคำว่ายังลงสู่นี่ ช่วยเกิดความเข้าใจง่ายว่าถ้าเรา ทำอะไรให้ถูกต้องเตรียมพร้อมแล้วมันจะง่ายเหมือนกับว่า ของหนักมันก็จะหล่นลงไปสู่ที่ต่ำ การหยั่งลงสู่พระนิพพานมีได้ด้วยการปฏิบัติที่ถูกต้อง ตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติแห่งพระนิพพาน มีการปฏิบัติได้ หลายทางแต่ทุกทางจะมีผลอย่างเดียวกัน ในที่นี้ยกตัวอย่าง ที่พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย มรณสติ อันบุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ย่อมยังลงสู่นิพพานมีนิพพานเป็นที่สุด ดังนี้ มรณสติอธิบายแล้วในคำว่าการเจริญมรณสติข้างต้น เจริญทำให้มากแล้วอย่างไรอธิบายอยู่ในคำนั้น ในที่นี้ทรงยืนยันว่ามีผลใหญ่ในทางที่จะยังลงสู่ นิพพาน จนกระทั่งถึงนิพพานเป็นที่สุด มีภาพพจน์ ที่ควรจะมองเห็นต่อไปอีกว่าเมื่อบุคคลเจริญมรณสติเป็นต้นอยู่ ก็มีอาการเหมือนของหนัก ที่ไม่มีอะไรดึงเอาไว้ก็จะหล่นลงไปสู่ ที่สุด ข้างเบื้องล่างนั่นโดยง่ายที่สุด อย่างนี้เจริญมรณสติเป็นต้นอยู่ ก็จะมีอาการอย่างที่กล่าวนั้น ดิ่งลงสู่พระนิพพาน คือความดับสิ้นไปแห่งกิเลสและความทุกข์นั่นเอง นอกจากมรณสติแล้วยังมีกายคตาสติมี อานาปานสติหรือสติอย่างอื่นอีก ล้วนแต่ เป็นทางแห่งการหยั่งลงสู่พระนิพพาน เรียกว่า กล่าวได้ว่าการปฏิบัติในสติ อย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นไปอย่างถูกต้องแล้ว ย่อมทำให้เกิดความ รู้สึกตัว ไม่มัวไปเที่ยวยึดถือนั่นนี่อยู่ จึงไม่เกิดการผูกพันอยู่ จึงยังลงสู่นิพพานได้โดยง่าย